โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของเจ้า ADV สามห้าศูนย์ เรียกว่าเป็น Big Scooter Mid Class ระดับกลาง ที่คล่องใช้งานในเมืองที่คล่องตัวมากๆ ไม่ต้องสืบนะครับ เดินทางต่างจังหวัดก็พอ นี่ฮะ อ่า ดูเต็มๆลำของเขาก่อน คันนี้นะครับเป็นสี อ่า เรียกว่าสี silver สีเงิน ถือว่าเป็นโฉมปัจจุบันนั่นเอง หล่อๆแบบนี้เลย เซตนี้เราให้ชื่อว่าเป็นเซตเติมเต็ม นี่ครับ ชุดเติมเต็ม อ้าว ลูกค้าเนี่ยเรียกว่าจัดแต่งมาแล้วพอประมาณ เหมาะแล้วก็ใช้งานได้จริง ทุกชิ้น นี่เลย นี่ครับ อ้าว คันนี้จัดใส่อะไรกันเข้าไปบ้าง ไล่เรียงกันดูนิดหนึ่งครับ อย่างแรกที่เห็นก่อนอย่างแรกเลย นี่ครับ ชุด อ่า เรียกว่าเป็นโช้คหน้านะครับ การ์ดยางหุ้มโช้คนะครับ ตัวการ์ดยางหุ้มโช้คเป็นงานของ KRIEGA นะครับ วัยรุ่น upside down ต้องมีนะครับ จะเป็นลักษณะเป็น อ่า แผ่นยางชนิดพิเศษนะครับ ตอบคำถามก่อนว่าหลายคนมีคำถามว่าสั่งซื้อไปแล้วสามารถติดตั้งได้เองไหมต้องถอดโช้คไหมนะครับ ตัวลักษณะของเขาเนี่ยเขาจะเป็นผ้าแผ่นแผ่นยางแบบแบนๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำไม่ต้องถอดโช้คไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องไปร้านช่างด้วยนะครับ คุมเองได้เลยนะ ก็เอาตัวแผ่นแกะออกมาแล้วก็หุ้มไปกับตัวโช้คนะครับ แล้วก็ cable tie ที่ให้มาเนี่ยก็สามารถที่จะรัดได้แบบนี้เลยนะครับ ข้อดีของเขาคือเมื่อมีแล้วเนี่ยเขาช่วยป้องกันกรวดหินดินทรายที่จะมาทำลายตัวแกนโช้คซึ่งเป็นแกนโช้คแบบ upside down นะครับ เวลาที่ตัวแกนโช้คของเรามันมีตามดหรือมีรอยถลอกนะครับ ถ้าตัวโช้คเขายุบตัวลงมาเนี่ยซีลโช้คบริเวณนี้จะชำรุดนะครับ แล้วก็เกิดการรั่วซึมของตัวน้ำมันโช้คได้นั่นเองนะ ถือว่าป้องกันไว้ดีที่สุดนะครับ KRIEGA นี่ อ่ะ crash bar นะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นงานของ P-Tech นะครับ เป็นลักษณะเป็น full body นะครับ ตัว crash bar ของ P-Tech เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ไม่น้อยหน้า ไม่น้อยหน้าใครเป็นแบรนด์ของคนไทยในงานไทยนะครับ ตัว crash bar P-Tech จะแนบแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรแนบชิดกับตัวรถ ทรงก็จะประมาณนี้เลย นี่ฮะอ่ะดูด้านนี้ครับพี่พิมอสดูด้านนี้ครับ ดูด้านบน ดูด้านบนมองเข้าไป อ่า ทรงจะแนบแนบกับตัวรถประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี crash bar ของ P-Tech แล้วเนี่ย ตัวชุดแผ่นพื้นวางเท้านะครับ แผ่นพื้นวางเท้าเป็นงานของ Revolution เนี่ย สามารถที่จะใช้ร่วมกันกับ อ่า crash bar ของ P-Tech ได้แบบนี้เลย อ่านะครับโอเคถัดมานะครับก็จะเป็นชุดไฟเปียนะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของอ่าเปียนะครับรุ่นนี้จะเป็นสองสีนะครับ LPW ห้าสามศูนย์ ดูหน้าเต็มๆครับพี่มอสดูหน้าเต็มๆด้านนี้ นี่เลยครับ LPW ห้าสามศูนย์ ติดตั้งแล้วก็จะหล่อๆแบบนี้ อ่า สวิตช์ของ เปีย LPW ห้าสามศูนย์ นะครับตัวเปียเนี่ยจะให้เป็นสวิตช์แบบอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี มาแบบนี้ ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับก็สามารถที่จะยึดกับ clamp อ่าเขาจะให้ clamp มาด้วยนะครับเอาตัว clamp เนี่ยมายึดกับแฮนด์บาร์ของ ADV สามห้าศูนย์ ได้แบบนี้เลย นะครับก็ถือว่าไม่ไกลนิ้วโป้งนะเพื่อนนะถ้าขับขี่ไปแล้วต้องการที่จะเปิดไฟแล้วก็ปิดไฟ นี่ฮะ นะครับปุ่มเปิดปุ่มปิดเขาจะอยู่ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแสงกันนิดนึง ปึ๊บ โอเค นะครับปึ๊บเปิดไฟครับจึงนะครับไฟ standby เปิดแล้วเนี่ยจะเป็นแสงขาว มองเห็นไหม อ่ะดูด้านหน้าดูด้านหน้าเลยดูด้านหน้าไม่กลับไปดูด้านหน้า มองมองมาที่แสง ปึ๊บ ไฟ standby จะเป็นแสงขาวนะครับแล้วก็กดตัวโหมดอีกทีนึง ปึ๊บ นะครับเราจะได้แสงเหลืองนะครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับโหมดวน เราจะได้แสงขาวเหลืองในชุดโคมเดียวกัน นี่ครับ แสงขาวเหลืองในชุดโคมเดียวกัน แบบนี้เลยถ้ากลางคืนจะเห็นชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมแสงที่เรียกว่าเป็นแสง ในการขับขี่กลางคืนนะครับถ้าใครอยากดูแบบคลิปรีวิวเจาะลึกของเจ้า LPW ห้าสามศูนย์ ทักมาได้ครับเรามีคลิปรีวิวเจาะลึกแล้วก็ทำแสงให้ดูสำหรับตอนกลางคืนที่เห็นชัดๆนั่นเองปิด ฟังก์ชันของเปียไม่มีฟังก์ชันสเต็ปกระพริบนะครับมีแค่ปิดและเปิดเท่านั้น อ่าดับเครื่องยนต์ นะครับฟังก์ชันเขาจะเป็นปิดและเปิดเท่านั้นมือเบรกปรับระดับนะครับซ้ายขวาเป็นงานของ จี ที อาร์ ติดตั้งเรียบร้อยนี่ฮะ เรียกว่าเต็มมือและจับถนัดมือขึ้นมากเลยทีเดียว โอเคอ่ะช่วงล่าง ตีนเป็ดลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของ Revolution นะครับ โอเคช่วงล่างครับใช้เป็นงานของตัว PROFENDER X Series นะครับตัว PROFENDER X Series ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้สองจุดก็คือปรับที่ตัว Compression ตัวนี้แล้วก็ปรับตัว Rebound นะครับอ่าติดตั้งตัว หัวครอบล็อกโช้คนะครับกันขโมยให้เรียบร้อยนะครับงานของ จี ที อาร์ นะครับจัดการเปลี่ยนสปริงแข็งให้ลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาไว้เพราะว่าคันนี้เนี่ยเรียกว่าน้ำหนักบรรทุกค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ถ้า เรื่องของการเทคนิคการปรับโช้ค Profender นะครับในครั้งไม่ว่าจะเป็นการปรับ rebound นะครับและการปรับ rebound compression และการ rebound นะครับสามารถทักเข้ามาได้เดี๋ยวเราส่งลิงก์ส่งคลิปรายละเอียดที่เราเจาะลึกวิธีการปรับของโช้ค Profender ให้นั่นเองนะครับผม โอเคสนนราคาทั้งเซ็ต นะครับสนนราคาเซ็ตนี้ทั้งเซ็ตกันนี้ครับมอสนะครับทุกรายการที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวจะใส่ราคาทุกรายการไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมรวมทั้งราคารวมเป็นเซ็ตให้เหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ